07:43 นาทีครับตอนนี้ แดดแรงแต่เช้าครับ ค้างฟักทองที่ทำไว้เมื่อวานนะครับ ทำแบบ อลังการมาครับ เหมือนหนังอินเดียครับ <laughs> มีดอกไม้ มาประดับครับ ก็เอาไม้ไผ่ ที่เหลือในสวนนั่นแหละครับ ไม้ไผ่คดๆงอๆแล้วก็ กิ่งของต้นคูนที่ตัดไว้ เอามาทำครับ ส่วนฟักทองก็อยู่ในเข่งด้านล่างครับ มีอยู่3เข่ง ก็ต้องรอครับว่าเขาจะเลื้อยขึ้นค้างที่เราทำไว้รอหรือเปล่า แต่ต้นนี้ก็เริ่มจะ เลื้อยแล้วครับ ผักต่างๆก็ยังเขียวอยู่ครับ พริก หวานก็เริ่มจะโตครับ ลูกโตขึ้นครับ ส่วน เซเลอรี่ก็ย้ายมาไว้ในเข่งครับ สวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วง เช้าๆครับ ตอนนี้ ผมอยู่ในสวนหลังบ้านเวลาประมาณ 07:50 นาทีครับ วันนี้เป็นเช้าของ วันเสาร์ที่ 6 เดือนธันวาคม 2568 ครับท้องฟ้าแจ่มใส แดดก็ อย่างที่บอกครับอบอุ่นตั้งแต่เช้าครับ ผมหันหน้าสู้แดดก็รู้สึกว่า น่าจะสว่างขึ้นครับท้องฟ้าแจ่มใสครับวันนี้ อากาศดีครับแต่ว่าเมื่อคืน ดวงจันทร์ก็สวยงามเหมือนกันครับเป็นฟูลมูนครับ เขาเรียกว่าดวงจันทร์พระจันทร์เต็มดวงนั่นแหละครับ แล้วก็ท้องฟ้าก็โปร่งสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้อย่างสวยงามครับ ทำไมวันนี้ จะพูดผิดบ่อยครับ <laughs> ท้องฟ้าสวยงามครับต้องพูดช้าๆครับพูดเร็วก็จะพูดผิดครับ ก็ผมก็เดินมาอาบแดดในสวนนั่นแหละครับ ตอนนี้กำลังอุ่นๆครับ ยังไม่ถึง2 โมงเช้า ยังพอที่จะรับแสงแดดเพื่อรับวิตามินดีเข้าสู่ร่างกายได้อยู่ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องไม่ใส่เสื้อครับ <laughs> บรรยากาศสวนของผมเช้านี้ก็จะสดใสเหมือนแสงแดดนั่นแหละครับ ต้นไม้ก็จะเขียวงามครับ มีแสงแดดส่องลงมาก็ได้มีกระบวนการสังเคราะห์แสงได้อย่างเต็มที่ครับ พืชเวลาเขาปรุงอาหารครับ ก็จะใช้วิธีสังเคราะห์แสง อาศัยแสงแดดที่ส่องลงมานั่นแหละครับ ดอกเก๊กฮวยสวยงามมากครับ สีเหลืองอยู่ตรงนี้ครับ เสียดายครับ ซื้อมากระถางเดียว แต่ว่าก็ไม่กล้าซื้อมาเยอะครับ เพราะว่ากลัวดูแลไม่ไหว เคยปลูกครับ ปลูกแล้วก็ได้เก็บดอกมาตากแห้งทำเป็นต้มน้ำเก๊กฮวยกินครับ ช่วงปีไหนก็ไม่รู้ครับ จำไม่ได้ครับ หลายปีก่อนนั้นครับ ปลูกไว้หลายต้นครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ครับ ผลสุดท้ายเขาก็หายไปครับ คิดถึงก็เลยไปเจอในงานเกษตร ก็เลยซื้อมาครับ ไม่ผิดหวังครับ เห็นทีไรก็สดชื่นสดใสทุกทีครับ ดอกเก๊กฮวยครับ สีเหลืองๆครับ เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาว พอดิบพอดีครับ ดอกบานชื่นก็สวยไม่แพ้กันครับ พืชผักทุกอย่างรู้สึกว่าจะเริ่มโตเริ่มสดใสขึ้นครับ โชคดีครับ ช่วงนี้ผมทำสวนไม่ค่อยมีโรคแมลงมารบกวนเท่าไหร่ครับ ก็มีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งก็เกี่ยวกับไก่นั่นแหละครับ ก็ไม่ใช่แมลงครับ ก็เป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้นี่แหละครับ ในสวนเขามาจิกกินครับ ก็รื้อทิ้งไปหลายรอบครับ ผักที่ปลูกไว้ตรงนี้ครับ กว่าจะจัดการทุกอย่างลงตัวครับ ตอนนี้ก็น่าจะปลอดภัยไประดับหนึ่งครับ เพราะว่าเล้าไก่ก็ให้เขาอยู่อย่างมีความสุขเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ที่โซนตรงนู้นแหละครับ ลึกเข้าไปอีกหน่อยครับ ต้นถั่วก็เริ่มจะโตครับ สวนตรงนี้ก็เป็นโซนสวนที่ภรรยาผมดูแลครับ เราปลูกผักเราก็จะปลูกกันคนละโซนครับ สวนผมก็จะอยู่ข้างๆเล้าไก่ครับ สวนบริเวณนี้ก็เป็นสวนของภรรยาครับ <laughs> เดินผ่านมาทีไรผมก็จะอดใจไม่ได้ครับ ที่จะแวะมาดู ต้นแรดีชครับ ผมชอบครับ ชอบสีสันของหัวเขาครับ แล้วก็รสชาติ อาจจะไม่ถูกปากของใครหลายๆคนครับ เขาจะมี รสเผ็ดซะหน่อยครับ คนที่ไม่ชอบอาจจะไม่กินเลยครับ ส่วนผมก็กินได้ครับ เอาไปฝานบางๆครับ แช่ตู้เย็นกินกับส้มตำก็อร่อยครับ หรือว่าเอาไป ดองกับน้ำส้มก็อร่อยครับ ตอนนี้กำลังต้นเล็กๆ เคยปลูกครับ ช่วงที่ทำสวนแรกๆก็เคยปลูกครับ บางทีก็ไม่ได้ผลครับ เพราะว่าหัวเขาชอบแตกครับ หัวจะไม่สวยครับ ส่วนแปลงนี้ก็รอลุ้นครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนทำสวนแบบผมก็คือ ได้เห็นผลผลิตได้เห็นต้นไม้ เขียวงามนี่แหละครับ ถึงแม้ว่าผลผลิต จะไม่ได้ เยอะแยะมากมายเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนคนอื่นที่เขาทำครับ แต่ว่า มันก็สร้างความสุขให้กับผมครับ กับผลงานที่เราได้ ทำขึ้นมาเองกับมือครับพริก ก็สวยงามครับ เป็นพริกสีขาว ขาวนวลครับ มีอยู่2ลูกห้อยตองแต่งก็มองทีไรก็ ภูมิใจครับ ดีใจครับที่ปลูกต้นไม้ปลูกผักแล้วก็มีผลผลิตออกมาครับ ถึงแม้จะไม่เยอะ ดังว่านั่นแหละครับ <laughs> กะหล่ำปีก็ยังต้นแค่นี้ครับ แต่ว่าก็ยัง ฝืนทนปลูกครับ ถูลู่ถูกังไปครับ ต้นกระเทียมยักษ์ก็ย้ายลงกระถางเรียบร้อยครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ผักกาดขาว ผมว่าจะย้ายไปปลูกตรง ยางรถยนต์ข้างๆเล้าไก่ครับ ปลูกไว้ให้ไก่กินครับ ต้นเคลก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ กะหล่ำปี แล้วก็ แตงกวาครับ ลูกป้อมๆกลมๆครับ มีอยู่ 1 2 3 ลูกครับตอนนี้ ตั้งแต่ปลูกมาก็ เด็ดไปกินมั่งแล้วครับ มีอยู่ 2-3 กระถางครับ ไม่รู้หายไปไหนหมดครับ นี่ครับในครกก็มีกระเทียมครับ ในกระถาง แล้วก็กะหล่ำปี ในนี้มีถั่วฝักยาวงอกขึ้นมาเลยครับ ผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่ผมฝากไว้ในสวนเมื่อวานที่ทำก็ เป็นค้างของ มะเขือเทศ โซลาริโน่ครับ ลูกสวยงามมากครับ ห้อยสีแดงอย่างนี้เก็บไปกินได้เลยครับ เนื้อเขาจะแน่นอร่อยครับ ก็ เพิ่งจะเคยปลูกครับ ก็มีอยู่ต้นเดียว แต่ว่ามีต้นเดียวก็คุ้มครับ เพราะว่าต้นเขาจะแผ่ขยายกิ่งก้านสาขาออกไปกว้างขวางมากครับ เขาเป็นไม้เลื้อยครับ สามารถเลื้อยได้สูง 4-5 เมตรนู่นครับ แต่ว่าผมจะทำให้เขาขยายไปด้านข้างครับ คุมทั่วไปหมดเลยครับตอนนี้ ปักค้างไม่หวาดไม่ไหวครับ ก็จะตามปักตามกิ่งที่เขาเลื้อยไปนั่นแหละครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ค้างของมะเขือเทศโซลาริโนครับ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยครับ ผมก็พูดตามที่เขาบอกมานั่นแหละครับ <laughs> ชื่อก็เรียกยากเหลือเกินครับ เรียกมะเขือเทศนั่นแหละครับ ง่ายดีครับ มะเขือเทศอะไรก็ช่างครับ ซอกทางเดินเล็กๆข้างเพิงหมาเหงียนผมก็เอาอิฐมาวางครับ ผมกะจะทำเป็นแปลงปลูกดอกไม้อะไรสักอย่างครับ วางทำท่าทำทางไว้ก่อนครับ ตอนนี้เดี๋ยวค่อยๆทยอยทำสวนหย่อมในวันที่แดดแรงของผมก็จะประมาณนี้ครับ มีหญ้าเทียมสีเขียวแล้วก็มีน้ำใสๆในบ่อปลาครับ เห็นปลาตัวเล็กๆแหวกว่ายครับ เป็นปลาบอลลูน ปลาสอดครับ ผมก็ใช้เวลาอยู่ในสวนโซนด้านนอก เยอะพอสมควรครับ ตอนนี้ก็จะเข้ามาพามาชมโซนสวนส่วนตัวของผมที่ข้างๆเล้าไก่ครับ บรรยากาศสวนผมแต่ละวันก็มีนำเสนอแค่สวนสองสวนนี่แหละครับ สวนของภรรยา ตรงหน้าบ้านแล้วก็ตรงหลังบ้าน แล้วก็สวนส่วนตัวผมตรงข้างๆเล้าไก่นี่แหละครับ เป็นสวนที่เป็นต้นไม้ที่ตกเกตครับ ต้นไม้เล็กๆแค่ๆแกนๆครับ ผมก็เอามาปลูกมาบำรุงรักษาครับ เอามาให้เปลืองน้ำเปลืองดินเปลืองปุ๋ยครับ แต่ว่าผมพยายามคิดตลอดครับว่า ผมไม่ใช่ว่ามาทำให้เสียเวลาครับ ผมทำสวนทำเพื่อความสุขครับทำเพื่อความภาคภูมิใจของตัวเองครับ ในการที่จะดูแลรักษาต้นไม้ที่เขาไม่เอาครับ <laughs> อย่างแตงตรงนี้ภรรยาก็โละทิ้งครับ เพราะว่าเขาไม่โตครับ ผมก็เอามาทนุถนอมครับบำรุงรักษาจนมีดอกครับ แต่ว่าเขาก็มีแค่ดอกครับ ไม่มีลูกให้เราดูครับ ส่วนมะเขือเทศที่เผลอไปดึงออกมาจากสวนหน่อไม้ฝรั่งก็เริ่มจะมีลูกออกมาอีก2ลูกครับนี่ครับลูกเล็กๆครับ สรุปรวมยอดแล้วมะเขือเทศต้นนี้ก็มี3ลูกครับ มีลูกใหญ่อยู่ลูกนึงครับ ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรครับ เขาเกิดขึ้นเองผมก็ปลูกไปอย่างนั้นแหละครับ ตะไคร้ กอเริ่มใหญ่ขึ้นครับ เขาบอกว่าตะไคร้ถ้าไม่อยากให้ เขาเรียกว่ารากลอยหรือว่าโคนลอยขึ้นมา หมายถึงว่า โคนเขาจะยาวขึ้นมาแล้วก็โทรมครับ ให้ ตัดกินช่วง กลางๆกอครับ เวลาเขาแตกกอใหญ่ พอที่จะกินได้ครับ ผมก็รู้มาประมาณนั้นครับ เท็จจริงยังไงก็ลองไปพิสูจน์ดูครับ คนที่ปลูกตะไคร้ครับ ส่วนผมตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาทดลองครับ เพราะว่า ต้นยังเล็กเหลือเกินครับ เพิ่งจะเป็นเบี้ยครับ <laughs> ส่วน ตรงนี้ครับ กระเจี๊ยบเริ่มจะแตกครับ ต้นเล็กๆออกมาใหม่ เพราะว่า ต้นใหญ่ผมตัดยอดไปเรียบร้อยครับ ให้เขาแตกก็ไม่รู้ว่า เขาจะมีลูกหรือเปล่าครับ ส่วนมะเขือ ผมก็มาแต่ง เขาเรียกอะไรทำสาวไว้ครับ ก็จะตัดกิ่ง ให้เหนือโคนขึ้นมาประมาณ1 ฟุตครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อให้เขาแตก กิ่งแตกยอดออกมาใหม่ครับ เพื่อยืดเวลาให้เขาให้ผลผลิตแล้วครับ กล้วยหอมทอง ใส่ปุ๋ยไปแล้วครับเมื่อวาน หาใบไม้มาคลุมโคนครับ รอลุ้นที่จะออกเครือออกหวีครับ ดอกไม้ข้างทางครับ ดอกโป๊ยเซียนสีขาว ผมวางไว้ตรงข้างทางเดินหน้าเล้าไก่ครับ แล้วก็มี นาข้าวในกระถางผม1กระถางครับ เป็นนาข้าวทดลองครับ เริ่มจะงอกครับ เป็นต้นข้าวครับ ต้นเล็กๆ เอาข้าวเปลือกที่ ซื้อมาเลี้ยงไก่นั่นแหละครับ <laughs> เอามาเพาะ ไก่ก็อยู่ในเล้านี่แหละครับ ก็ยังไม่ได้ออกครับ หน้าที่ผมก็คือเติมน้ำเติมข้าวให้เขาทุกวันครับข้าวเปลือกครับ ถึงเวลาถ้า เราได้อยู่ดูแลเขาในสวนก็จะปล่อยออกมายืดเส้นยืดสายครับ แต่ว่าถ้าวันไหนเรายังไม่ว่างครับ เราก็ให้เขาอยู่ในบ้านนั่นแหละครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเขามีเนื้อที่พื้นที่ ไม่เครียดเท่าไหร่ครับ มีห้องนอนมีห้องนั่งเล่นครับ ผมทำสวนก็เอาไว้โชว์บรรยากาศสวน เอาไว้ดูแค่นั้นแหละครับ เมื่อวานก็เข้ามา ทำบริเวณนี้ครับ ก็จะขยับ บ่อปูนครับ ที่ตอนแรกบ่อนี้ วางอยู่ตรงนู้นครับ ข้างโคนต้นสักก็ย้ายมา วางเป็นกลุ่มตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆ เติมน้ำไม่ใช่สิครับ ค่อยๆทำความสะอาดครับ แต่ว่าจะเลี้ยงอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ ฟาร์มไข่ผำผมก็ยังอยู่ครับ โชคดีครับที่ฟื้นฟูกลับขึ้นมาได้ครับ หลังจากที่ โทรมไปเยอะครับ ช่วงที่ฝนตกก็ปล่อยปละละเลยครับ เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้วครับ แต่ว่า ยังดีครับ นึกได้นึกขึ้นทันครับ นึกได้ครับประมาณนี้ครับ นึกทันประมาณนี้ครับ <laughs> ก็มา ใส่ เอา ปุ๋ยนั่นนะครับ ปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยหมักขี้วัว ประมาณนี้ครับ ขี้ไก่เอามาใส่ เพื่อฟื้นฟูสภาพน้ำให้เขามีธาตุอาหารเขาจะได้เขียวขึ้นมาอีกรอบครับนี่ครับเขาก็เริ่มเขียวครับ ส่วนบริเวณนี้ผมก็เริ่มจะมาลงมือทำ มาขุดมาถากดิน มาขยับขยายบ่อปูนเพื่อที่จะ ตั้ง วางให้เข้าแนวครับ แต่ว่าที่คว่ำอยู่เพราะว่าผมต้องมาอุดรูครับ เพราะว่าผมเจาะไว้ตอนแรกเป็น เอาไว้ปลูกผักครับ แต่ว่าตอนนี้จะเปลี่ยนมา ทำเป็นบ่อครับ เลี้ยงอะไรสักอย่างครับ ยังนึกอยู่ครับ ก็ค่อยๆทำค่อยๆคิดไปครับ สวนผม ทำช้าเปลี่ยนแปลงช้าครับ ต้นไม้ที่เพาะไว้ก็เริ่มโตครับพริก แล้วก็ใบโหระพาก็สดชื่นขึ้นครับ ก็เอาปุ๋ยมาใส่ครับ ปุ๋ยหมักนั่นครับขี้วัวขี้ไก่ครับ ปรุงดินให้เขาล้วนๆครับ เขาก็จะเริ่มโตครับ บริเวณนี้มัน5 นาที ผมก็ยังอยู่ครับในกระถางเอาไว้เป็น ปลูกประดับด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้จะไปประดับตรงไหนครับ เล็บครุฑ ก็เขียวงามดีครับ ดูแล้วก็สดชื่น ต้นหม่อน ที่มาเพาะไว้ก็เริ่มจะแตกยอด ใหญ่ขึ้นครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นปุ๋ยทั้งนั้นครับ ใบ ของ ต้น สะเดาครับที่ร่วงหล่นลงมาครับ ถึงหน้าที่เขาพัดใบครับ ก็จะมียอดมีดอก เขาก็จะมีดอกครับ พอพัดใบต้นสะเดา มีดอกออกมาให้เราได้กินครับ เป็น ดอกสะเดานั่นแหละครับ เอามาลวก หรือใครจะกินสดก็ได้ครับ ถ้าคอแข็งครับ ถ้ามี คอที่ สามารถทนทานกับความขมความเฟื่อนของสะเดาได้ก็กินได้ครับ ผมก็ชอบกินครับสะเดาแต่ว่าคอไม่แข็งถึงขนาดที่ว่าต้องกินแบบดอกสดๆครับ ต้องเอามาลวกก่อนครับ พออากาศดีมีแสงแดด โดยเฉพาะหน้าหนาว ดอกไม้ก็จะ สวยงามครับ ผมก็จำไม่ได้เลยครับว่า ชื่อ ต้นอะไรครับตรงนี้ <laughs> ลืมไปอีกแล้วครับ แต่ว่าดูแล้วก็สวยงามครับ เหมือนกอข้าวครับ ก็พามาชมบรรยากาศ แมกไม้ ฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ ภายในสวนทุกๆวันนั่นแหละครับ บรรยากาศสวนผมก็จะประมาณนี้ครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ